Map 99 คืนในป่าอัปเดตแล้ว โอเคค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khawhung ที่เรียกว่าข้าวหุงค่ะ วันนี้ map 99 คืนได้อัปเดตทุ่งหิมะ ใช่ อัปเดตครั้งนี้ก็คือการเอาป่าหิมะเข้ามานะคะ ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้จะมี quest ให้เราทำทั้งหมด 4 quest ด้วยกันนะคะ ภารกิจแรกเป็นภารกิจลึกลับ ซึ่งตอนนี้เพิ่งอัปเดตมาพี่ข้าวหุงก็ยังไม่รู้ว่าภารกิจลึกลับคืออะไรนะคะทุกคน ต่อมาจะต้อง craft เครื่องนุ่งห่มนะคะ 10 ชิ้น และภารกิจที่ 3 จะต้องหาปราสาทน้ำแข็งและทำลายปราสาทน้ำแข็ง และภารกิจสุดท้ายง่ายๆ ง่ายมาก ก็คือจะต้องฆ่าแมมมอส 10 ตัว และฆ่าหมี 20 ตัวนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะง่ายจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าเราฆ่าหมีแต่ละตัวเนี่ยก็ยากมากแล้วนะ แต่มีแมมมอสมาด้วยอีก โอเคปะไปกันเลย โอเค วันที่ 1 นะคะทุกคน ตอนนี้แผนที่ยังไม่ขยายเลยนะ โอเค เราจะตัดภาพไปจนกว่าเราจะทำกองไฟให้ถึงเลเวล 3 เลยนะทุกคน โอเคค่ะ ตัดภาพค่ะ ตอนนี้เราอัพกองไฟครั้งที่ 3 เราก็มองเห็นป่าหิมะแล้วนะนี่ แล้วก็น่าจะเจอวิหารด้วยนะ ใช่วิหารน้ำแข็งหรือเปล่า มาดูก่อน มาดูก่อน ใช่วิหารน้ำแข็งไหม เฮ้ย เดี๋ยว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 มีหลอดความหนาวด้วยเหรอ อ๋อ ที่ craft หมวกนะคะ เท้ากระต่าย อ๋อ เราจะต้องค่อยๆ craft นะคะทุกคน อันดับแรกเราจะต้องไปหาเท้ากระต่ายและ2 ชิ้น โอเค หนาวหนาวหนาว วิหนาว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  เอา ใส่แล้วเหรอเนี่ย ไหนดูซิ ความหนาวก็จะลดลงช้าลงนะคะ โอเค ตอนนี้ก่อนที่เราจะไปตะลุยทุ่งหิมะกันเนี่ย เราจะต้องทำบ้านของเราให้แข็งแกร่งก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน งั้นเราจะตัดภาพไปจนกว่ากองไฟของเราจะเป็นเลเวล 6 เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตัดภาพค่ะ เอาละ ตอนนี้แคมป์ของเราก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ได้เวลาไปบุกป่าหิมะแล้ว ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้สำรวจไปรอบหนึ่งแล้ว เราได้เจอถังน้ำมันจำนวนมากเลย พี่ข้าวหุงก็เลยต้องเอาไปด้วยนะคะ เผื่อมีประโยชน์ นี่วาร์ปมาแล้ว ภารกิจแรกฟื้นฟู ซึ่งภารกิจนี้เนี่ย พี่ข้าวหุงก็ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรนะคะ แต่สงสัยว่าเราจะต้องช่วยแมมมอสจมน้ำแข็งนี้เนี่ย อุ๊ยคนตุย ยังไม่ทันไรเลย มีคนตุย อุ๊ย ได้ยินเสียง เฮ้ย ช่วยด้วย โดนไอ้หมา โอเค เฮ้ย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 โอ้หาเรื่องใส่ตัว มันอยู่นิ่งๆของมันก็ดีแล้วโอเคพี่ข้าวหงเจอถังแดงตรงนี้จำนวนมากเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรกับถังแดงดูดิตรงนี้เราไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่ามันหนาวเหลือเกินทุกคน จะต้องออกจากตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาหมา เราจะต้องรอดเราจะต้องรอดกลับก่อน กลับก่อน <laughs> มีคนตุย หนีแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> ตุยสองคน ดีนะที่มีคนรอดถ้าหากว่าตุยพร้อมกัน3คนเนี่ยคลิปนี้ก็ไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะทุกคนว่าแต่อีกคนอ๋ออีกคนก็อยู่ตรงนี้ชุบเขาคนเดียวพอโอเค คนนี้ไม่ต้องชุบใช่ไหม ตุยบ่อยเกินไปใช่ไหมได้เลยเฮ้ยแมมมอสทุกคนตรงนี้โอเค อย่าเพิ่งไปสู้กับแมมมอสเลยภารกิจที่2หรือว่าที่3นะจำไม่ได้ก็คือ เราจะต้องพังปราสาทอันนี้นะทุกคนนี้ได้ไหม ไม่ได้จะต้องใช้ขวานนะคะ เฮ้ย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  การพังแต่ละครั้งนะคะตรงนี้หลอดตรงนี้ลดลงนะคะเราจะต้องแอบเข้าบ้านว่าแต่พี่อันเขาอยู่ไหนแล้วเนี่ยนี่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 ลดไหมโอเค จะต้องหาบ้านที่มีเตาไฟแบบนี้นะคะเพื่อเพิ่มหลอดตรงนี้นะคะทุกคนโอเค โอ้โห ของข้างในเพียบเลยวิอะไรเนี่ย เก็บเลยเก็บเลยไม่รู้อะไรไม่รู้โอเคหนาว กลับบ้านกลับบ้านแล้วกลับบ้านดีกว่าโอเครอเช้าก่อนนะคะทุกคน โอเคมาบุกปราสาทกัน มา โอเคหนาวความหนาวขึ้นมากลับกันเถอะเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนคือเข้าบ้านเพิ่มความอบอุ่นแล้วก็กลับไปที่เดิมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าพวกที่อยู่ในปราสาทจะหมดเลยนะคะแล้วก็ลูกกระสุนของเราก็เหลือน้อยด้วยนะ อุ๊ยอันนี้เทาะได้เหรอโอ้โห พอได้แต่ความหนาวขึ้นค่ะทุกคน โอเค โอเคปะ แต่เหลือโอ้โหมืดว่าแล้วมันต้องมืด เฮ้ยวันนี้ก็ กลับเลยกลับเลย กลับเข้าไปในบ้านเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เคลียร์ปราสาทน้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะเหลือแต่เก็บกล่องนะทุกคนตรงนี้เก็บกล่อง ตอนนี้พี่ข้าวหุงก็เหลือคนเดียวนะคะทุกคน โอเค ได้เวลาทำภารกิจลับแล้ว ก่อนทำภารกิจลับเนี่ย เราจะต้องมีอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆนะคะ นั่นก็คือแครอทนะคะ โอเค เก็บแครอทไป 5 อันนะทุกคน 1 2 3 4 5 โอเค ครบแล้ว และหลังจากนั้นให้เราไปที่ทุ่งหิมะเลย warp ปะ โอเค เมื่อ warp มาแล้วนะคะ ให้ทุกคนเอาแครอทใส่ในตัวหิมะนี้เลย โอเค ใส่เลย โอเค อันนี้ไม่ได้ ตัวนี้ค่ะ นี่ภารกิจสำเร็จนะทุกคน ตอนแรกนะ พี่ข้าวหุงก็นึกว่ามันจะต้องใส่ทุกตัวไม่ใช่ ต้องใส่ตัวที่ยังไม่มีนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือ นี่อัญมณีนะคะทุกคน โอเค ภารกิจลับก็เสร็จสมบูรณ์ต่อมา ภารกิจพังปราสาทน้ำแข็งเอามัน spawn ใหม่เหรอ เฮ้ย มันนานเกินไป มันก็เลย spawn ใหม่นะคะทุกคน กล่องยังไม่เก็บเลย โอ้โห มืดเร็วมาก ได้ดาบน้ำแข็งก็คือเราได้แล้วไง เรามีแล้วไง โอเค กลับดีกว่า ต่อมานะคะ ภารกิจคราฟหมวก พี่ข้าวหุงเลือกที่จะคราฟอันนี้นะ เพราะว่าใช้วัสดุน้อย โอเค เท้ากระต่าย อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> เท้ากระต่าย 20 อันนะคะ อันนี้แครอทนึกว่าจะได้ใช้เยอะ โอเค ต้องวางครั้งละ2อันนะ ไม่งั้นค้างตายเลยนะเนี่ย โอเค ลากออก ชิ้นที่3นะคะ อันนี้อันที่4 5 6 7 อ้าว 7 โอเค ภารกิจครบแล้วค่ะ ครับ หมวก อุ๊ย มืดอีกแล้ว โอเค กลับดีกว่า โอเค และตอนนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จ 3 ภารกิจแล้วนะคะทุกคน ซึ่งภารกิจแรกก็คือภารกิจลับ ภารกิจที่2 ก็คือภารกิจคราฟเสื้อผ้านะคะ และภารกิจที่ 3 คือบุกปราสาทน้ำแข็ง ซึ่งเราก็ทำเสร็จเพียง 3 ภารกิจเท่านั้น เพราะว่าภารกิจฆ่าแมมมอส 10 ตัว แล้วก็ฆ่าหมีน้ำแข็ง 20 ตัวเนี่ยยากมากเลยนะทุกคน และตอนนี้พี่ก็ไม่แน่ใจว่าภารกิจปราสาทน้ำแข็งมันจะเสร็จไหม เพราะว่าเราบุกปราสาทน้ำแข็งแล้วนะคะ ภารกิจมันเหรียญตามันขึ้นให้พี่อั๋นคนเดียวนะ พี่ข้าวหุงไม่ขึ้นเหรียญตาเลยนะทุกคน หรือว่ามันได้เพียงคนเดียว แต่ต้องออกไปดูข้างนอกนะคะว่าภารกิจบุกปราสาทน้ำแข็งมันจะได้ทั้งทีมหรือมันจะได้คนเดียวค่ะทุกคน ปะไปดูกัน ดูจากข้างหลังก็รู้ว่าภารกิจของเราเสร็จเพียง 2 ภารกิจ นึกว่าภารกิจบุกปราสาทน้ำแข็งแล้วก็พังปราสาทน้ำแข็งเนี่ยจะได้กันทั้งทีมไม่ใช่นะคะทุกคนได้คนเดียวรับเพชรโอเครับเลย 4 5 เหลือ 2 ภารกิจนะคะที่เรายังไม่ทำฆ่าหมีเหลืออีก 10 ตัว แล้วก็ฆ่าแมมมอส10 ตัว โอเคค่ะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะ กดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ข้าวหุงด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย